สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่หกนะครับ ห้องม ห้าทับสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมาอัปเดตผลการทดลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลังจากที่แช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะครับ เอาไปแช่น้ำนะครับ ทั้งสองแบบเมล็ด เอาไปแช่น้ำเสร็จแล้วก็จะเอามาลงในภาชนะนะครับ ซึ่งภาชนะก็จะมี เอ่อกล่องใสนะครับ แล้วก็ทิชชู่นะครับ ในภาชนะก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็เอามาลงในภาชนะนะครับ พรมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อย่างละสิบเม็ดนะครับ พอพรมน้ำแล้ว ก็มาดูนะครับ ว่าวันแรกมีผลอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เริ่มจากถั่วเขียวนะครับ ถั่วเขียวก็จะมีรากงอกออกมานิดหน่อยนะครับ ส่วนเมล็ดข้าวโพดรากยังไม่งอกนะครับ แล้วก็ตามดูวันที่สองนะครับ ขอบคุณครับ